สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับกิ่งฟ้าค่ะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ วันนี้กิ่งฟ้าพาทุกคนมา room tour
ทัวร์ที่จังหวัดอุบลก็คือบ้านเกิดของกิ่งฟ้าเอง ด้านหลังของกิ่งฟ้ามันก็จะดูแบบเป็นโล่งๆเนาะ
นี่มันไม่ได้นี่หว่า มันโล่งหมดเลย ก็เลยจะรีโนเวท กั้นผนังตรงนี้ ก็คือประตูจะต้องอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทุกคน ประตูด้านหน้ากิ่งฟ้าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ประตูจะต้องอยู่ฝั่งขวา เพราะว่า
จะพาทุกคนมา make over room tour กันดีกว่านะคะ ทุกคนว่า กั้นกำแพงออกมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ช่างฝีมือระดับโลก <laughs>
ประตูที่กิ่งฟ้าจะเอาไปติดกั้นห้องนะคะ เพราะว่าเราจะต้องติดแอร์ใช่ไหม เราก็เลยจะแบบตั้งวงกบอะไรประมาณเนี้ย
ความยาวประตูตัวนี้2 เมตรค่ะ กว้างเท่าไหร่ กว้าง80 ยาว2 เมตร กว้าง80จ้ะ อย่างเงี้ย <laughs> ช่างส่องค่ะ ช่างส่อง เสร็จแล้วค่ะ ไฟค่ะ
อะ อันนี้ติดกาวบ่ ระวังมือเด้อพ่อใหญ่
อันนี้กำลังจะกั้นฝ้านะคะทุกคน แล้วก็ตีร้อนมากค่ะทุกคน
ร้อนมากค่ะ บ้านดิฉัน
ก็บอกว่ายกเนาะ ลำบากนะคะทุกคนอยู่บ้านเนี่ย เราจะต้องทำเป็นทุกอย่างนะคะ ลูกช่าง
ตีเลย นี่คือการติดตั้งวงกบนะคะ ลูกช่างค่ะ สร้างมากเนาะ เดี๋ยวเราจะติดฝ้านะคะทุกคน เราจะกั้นผนังเนาะ เอ้า เอามันคือรุดลงจังสิ
ถ้าจะโต
อ๋อ
สี่ได้บาทใส่บอกตัวนั้นเด้อ
ด้านหลังที่บอกไปนะคะทุกคนเนี่ย เราจะกั้นตรงนี้ให้หมดเลย แล้วเราก็จะติดแอร์ ตัวนี้คือเป็น
EP 2นะคะ ตี ฝ้าแม่นบ่เหรอเขาเอิ้นตีฝ้าบ่เหรอ ตีผนัง
กั้นผนังจ้ะทุกคน ดูอาการเหงื่อนะคะ ร้อนมากจังหวัดอุบลนะคะ ร้อน ร้อนสุดๆ ไซส์
อุ้ยไฟรถแยกนี่ห่อน
อันเมื่อกี้เจ้าเฮ็ดอิหยัง
นั่นนั่นนั่น
กระไรขึ้นมาที่ละนี่
วัดมา คือเราวัคซีนกันมันเหนียว
เนี่ยค่ะทุกคนเราจะ
ก็ใส่สมวาดเนี่ย
ใส่กาวแบบนี้ค่ะติดเข้าไปเลยค่ะ
หาประตู
มันก็จะง่ายหน่อยนะคะ
บ้าน
ยาแปะเหล็ก
ตาจะซื้อมาแล้วจะบ่ใส่สมบ่
อีพ็อกซี่ ตัวนี้ค่ะ
โอ้ย
หอนยังว่าแบบนี้
ก็จำหนักไปว่าของตัวเอง
อันนี้คือสว่านเจาะไม้ค่ะ เดี๋ยวเรา
อันนี้คือเจาะปูนนะคะ จะเป็นเครื่องใหญ่แบบนี้เลย
ใช่แล้วโอ้ยแล้วโอ้เรื่องนะ
นั่นแหละ
ใหญ่บ่น่ะสูงปานนั้น นอดก่อน เอานอดตะวันตอกนี่
ตอนนี้กำลังจะตี ผนังกั้นห้องนะคะทุกคน ตอนนี้ร้อนมากเลย นี่
อุปกรณ์ตีผนังกั้นนะคะ ทุกคนก็จะมีอยู่แล้ว เราเตรียมไว้แล้วจ้าเพราะว่าเรามีไม้เก่าอยู่แล้ว เราก็เลยจะเอามาตีกั้นให้เป็นสัดส่วนนะคะรอติด
ตะปูไปแล้วปะ
วันหยุดเราก็ไม่หยุดนะคะ ทุกคนเราก็ขยันนะคะ
นักนักป่วย
บ้านนี้ใช้ช่าง
ด้านหลังนะคะ ติดแอร์แล้วจ้าทุกคน จะได้เย็นแล้วจะไม่ได้ไม่ต้องร้อนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าติดแอร์เสร็จกั้นผนังด้านหลังเสร็จจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวเปิดกันดีกว่าว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนเหงื่อออกมาแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ ตัดอีกอันนึงตัดแถวไปเลย
เดี๋ยวเรามาดูช่างไฟนะคะ <laughs> ลูกช่างนะคะ ลูกช่างจะต้องทำเป็นหมดทุกคนนะคะ แบกปูนแบกหามก่อสร้างไฟฟ้าทุกอย่างได้หมดนะคะ ลูกช่างค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแต่ทาสีนะคะ บ้านช่างก็จะง่ายๆแบบนี้ค่ะ เสร็จออกมาแล้วก็ พอกั้นแอร์ได้นะคะ ทุกคนไม่ให้แอร์ออกเนาะเรียบร้อยแล้วจ้า
หรอ คุณยาย เป็นจังไหนห้องแอร์ ดีบ่
พี่ฟ้าเผื่อยายด้วย
ฮะยายเป็นจังไดห้องแอร์คะ
ขาเย็นดีค่ะนอนหลับอย่างเดียว
ค่ะ เนาะหาตังค์จ่ายค่าไฟเองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนทำบ้านเสร็จแล้วค่ะ ติดแอร์ตีฝ้า เปลี่ยนปลั๊กไฟใหม่หมดเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็งบก็บ้านอยู่นะคะ ทุกคนแบบ นานๆทีมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็มารีโนเวทบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวว่างๆจะพา room tour บ้านแล้วกันเนาะวันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ